หลวงตาช่วยแนะนำวิธีการทำจิตใจให้ผ่องใสในแบบของหลวงตาได้ไหมคะ
มันทำไม่ได้หรอกยกเว้น หนีห่างจากความรู้สึกไม่ดีคือการสวดมนต์บ่อยๆมันจะจนกว่ามันจะชินนะ
เจ้าค่ะแล้วถ้า
ไม่มีใครแนะนำไม่ได้หรอกบอกคุณต้องทำใจนะนะนะ
ทำใจให้ผ่องใส
ยากทำใจอะ ลองโดนด่าทีๆอย่างนี้ทำใจได้ไหม การหนีจากคลื่นไม่ดีคือการสวดมนต์บ่อยๆ คลื่นที่ไม่ดีเนี่ย เวลาเรารับคลื่นที่ไม่ดีเราก็กลับมาสวดมนต์ ตอนที่ฝึกกับหลวงปู่ท่านท่านแนะนำว่า ถ้าคลื่นที่ไม่ดีมาทางตาหูจมูกลิ้นกายให้กลับมาอยู่ที่ท่าน กลับมาอยู่ที่พระท่านบอก มันจะได้เปลี่ยนเร็วๆถ้าเองไปคลื่นที่ไม่ดียาวนานเนี่ย มันจะเกิดการบันทึก แล้วมันจะเกิดความเคยชิน ที่เราเห็นเห็นคนคนเคยชินนะที่เราไม่ดีนั่นแหละ เคยชินจากสิ่งแวดล้อมที่เขาอยู่ เขาจะเกิดการหงุดหงิดบ่อยๆอะไรประมาณนี้ เพราะเขาโดนสิ่งแวดล้อม ในอนาคตแก้ไขยากนะ เพราะมันชิน เพราะนั้นท่านให้หนีไวๆหนีจากคลื่นพวกนี้ไวๆ เพราะในอนาคตมันจะทำลายตัวเราเอง ถ้าเราหงุดหงิดทุกครั้งเนี่ยมันจะทำลายธาตุขันธ์
อืม
อายุอายุจะ แก่เร็ว แล้วจะเปลี่ยนร่างเร็ว <laughs> อยากเปลี่ยนร่างช้าก็ต้องเปลี่ยนอารมณ์ให้ให้ไว อารมณ์ไม่ดีให้ไว